ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะก่อนนอนกลับมาจะเจอกันกับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยลูกเณรผู้ดำเนินรายการสามเณรฉัตรมงคลชำรัมวัดป่ารุ่งอรุณบุรีรัมย์วัดบ้านตัดตวนเป็นองค์ เผยแผ่หลักธรรมให้บรรดาญาติโยมได้ติดตามรับฟังในยามกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นโยมก็ฟังเทศน์ฟังธรรมให้เกิดความสุขกันแล้วกันขออนุโมทนากับทุกภาคส่วนที่มีการที่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็อนุโมทนาโยมญาติทั้งหลายที่เปิดขึ้นรับฟังอยู่ทางบ้านก็ต้องขออนุโมทนาด้วยพูดถึงหลักธรรมญาติโยมนะเป็นหลักธรรมะอานิสงส์ประมาณสิบสองข้อกันแล้วกัน ก็โยมก็ฟังไม่มากแต่ฟังแล้วก็เอาไปประพฤติปฏิบัติบางท่านบางคนก็คิดว่าเอ๊ะทำฟังธรรมะเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่เกิดประโยชน์ลืมจำไม่ได้นี่ก็นำแค่สิบสองข้อกันแล้วกันนะโยมนะข้อที่หนึ่ง นั่งสมาธิอย่างน้อยก็วันละสิบห้านาทีหรือเดินจงกรมก็ได้อานิสงส์ญาติโยมเพื่อสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดขึ้นทั้งภพนี้และภพหน้าเพื่อจิตใจสว่างผ่อนปรนจากกิเลสปล่อยวางได้ง่ายขึ้นจิตจะรู้วิธีแก้ปัญหาชีวิตโดยอัตโนมัติชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองไม่มีวันอับจนผิวพรรณผ่องใสสุขภาพกายและสุขภาพจิตก็จะจะดีไปด้วยเจ้ากรรมนายเวรและญาติมิตรที่ล่วงลับจะได้บุญกุศลข้อที่สองญาติโยมสวดมนต์ด้วยพระคาถาต่างๆก่อนนอนก่อนหลับก่อนนอนเราก็สวดมนต์ไหว้พระได้อานิสงส์ก็คือเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชีวิตหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมาแคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวงจิตจะเป็นสมาธิได้เร็วแนะนำพระคาถาประหุงก็ได้มหากานิโกอิติปิโสพระคาถาชินบัญชรอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้โยมสวดเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาด้วยข้อที่สามญาติโยมถวายยารักษาโรคให้วัดออกเงินค่ารักษาให้พระตามโรงพยาบาลสงฆ์ตามโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยอานิสงส์ก็คือก่อให้เกิดสุขภาพร่มเย็นทั้งครอบครัวโรคที่ไม่หายจะทุเลาสุขภาพกายจิตแข็งแรงอายุ ยืนทั้งภพนี้และภพหน้าถ้าป่วยก็จะไม่ขาดแคลนการอาการรักษาข้อที่สี่ญาติโยมทำบุญตักบาตรทุกเช้าบางท่านบางคนก็ทำบุญตักบาตรเป็นประจำสม่ำเสมอก็ต้องอันนี้ก็เป็นหน้าที่อนุโมทนา อานิสงส์ก็คือได้ช่วยเหลือศาสนาต่อไปทั้งภพนี้และภพหน้าไม่ขาดแคลนอาหารตายไปก็ไม่หิวไม่โหยอยู่ในภพที่ไม่ขาดแคลนอาหารข้าวปลาอาหารก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้อที่ห้าญาติโยมทำหนังสือหรือสิ่งต่างๆเกี่ยวกับธรรมะสื่ออะไรต่างๆที่เป็นเสียงธรรมบ้างอย่างเช่นลูกเณรพูดในขณะนี้ก็เป็นสื่อธรรมะเป็นทาน อานิสงส์เพราะทำชนะการให้ทั้งปวง ให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง เพื่อให้ทำจิตสว่างไปด้วยราบยศสรรเสริญปัญญาและบุญบารมีอย่างทั่วทันเจ้ากรรมนายเวรก็จะโหสิกรรมให้ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองอย่างไม่คาดฝัน ข้อที่หกญาติโยมสร้างพระถวายวัดอานิสงส์ผ่อนปลนหนี้กรรมให้บางเบาให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรักษาแคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวงครอบครัวเป็นสุขได้เกิดมาอยู่ในร่มโพร่มไทรของพุทธศาสนาต่อไปข้อที่เจ็ดญาติโยมแบ่งปันเวลาให้แบ่งปันเวลาชีวิตไปบวชชีบวชพราหมณ์บวชพระบวชเณรอะไรก็ได้เก้าวันหรือสิบห้าวันเจ็ดวันก็ได้จะได้รับอานิสงส์ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อบุญคุณพ่อแม่ ผ่อนปรนหนี้กรรมอุทิศบุญกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยฆ่าเขาเคยอะไรเขาต่อไปเนี่ยสร้างปัจจัยไปสู่นิพพานในภพต่อไปได้เกิดมาอยู่ในร่มโพร่มไทรของพุทธศาสนาจิตเป็นกุศลข้อที่แปดญาติโยมบริจาคเลือดร่าง เลือดหรือร่างกาย อานิสงส์ผิวพรรณผ่องใสสุขภาพแข็งแรงช่วยต่ออายุต่อไปจะมีผู้คอยช่วยเหลือไม่ให้ตกทุกข์ได้ยากเทพเทพเทวดารักษาคุ้มครองต่อไปจะมีผู้คอยช่วยเหลือไม่ให้ตกทุกข์ได้ยากเทพเทวดาก็ปกปักรักษาเราต่อไปได้เกิดมามีร่างกายที่งดงามเฉลียวฉลาดส่วนภพนี้ก็จะเป็นผู้มีราศีผุดผ่องผิวพรรณงดงาม ข้อที่เก้าญาติโยมปล่อยปลาที่เราเคยไปซื้อมาจากตลาดอะไรต่างๆก็ได้โยมปล่อยชีวิตตามสระน้ำตามวัดต่างๆอะไรประมาณนี้ก็จะได้รับอานิสงส์ช่วยต่ออายุขจัดอุปสรรคในชีวิตชดใช้หนี้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยกินเข้าไปให้ท่านมาค้าขึ้นให้ทำมาค้าขึ้นขายของดีอะไรประมาณนี้การงานคล่องตัวไม่ติดขัดชีวิตจะผิดหวังจะค่อยๆฟื้นฟูสภาพที่สดใสเป็นอิสระข้อที่สิบญาติโยมให้ทุนการศึกษาบริจาคหนังสือหรือสื่อการเรียนต่างๆอาสาสอนหนังสือจะได้รับอานิสงส์ทำให้สติปัญญาดีในภพต่อๆไปจะเฉลียวฉลาดมีปัญญาได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนอย่างรอบคอบสติปัญญาสมบูรณ์พร้อมสิบเอ็ดญาติโยมให้เงินแก่คนขอทานให้เงินคนที่เดือดร้อนคนที่จนอะไรต่างๆเช่นอย่างเงี้ยไม่ใช่ การให้ยืมนะจะได้รับอานิสงส์ทำให้เกิดลาภยศที่ไม่ขาดภพนี้และภพหน้าไม่ตกทุกข์และยากเกิดมาชาติหน้าจะร่ำรวยมั่งคั่งไม่มีหนี้สินความยากจนในชาตินี้จะทุเลาเบาบางลงจะได้เงินทองกลับมาอย่างไม่คาดฝันข้อที่สิบสองญาติโยมคือข้อสุดท้ายรักษาศีลห้าหรือศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอะไรก็ตามเนี่ยจะได้รับอานิสงส์ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตหรือสัตว์นรกได้เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐครบบริบูรณ์แล้วชีวิตเจริญรุ่งเรืองกรรม เวรจะได้ไม่เท่าโถมไม่เยอะมากจนเกินไปภัยอันตรายไปอย่างกายเทวดานางฟ้าปกปักรักษาเรานี่แหละก็เป็นอานิสงส์สิบสองข้อโยมก็อย่าเพิ่มเชื่อกันแล้วกันต้องเอาไปประพฤติปฏิบัติก่อนแล้วค่อยเชื่อได้นะบางทีลูกเณรอาจจะมีผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยซึ่งกันและกันด้วย นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะก่อนนอนหมดเวลาลงเวลาลงแล้วต้องขออำลาพระจากกันไปก่อนนะญาติโยมก็ติดตามธรรมะในเรื่องต่อไปหรือ ถ้ามีโอกาสก็จะนำธรรมะมาให้โยมได้ติดตามรับฟังอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาด้วยแล้วก็ญาติโยมอยากจะร่วมทำบุญสร้างโบสถ์โยมก็โทรไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะตอนนี้ทางวัดป่ารุ่งอรุณบุรีรัมย์ก็กำลังดำเนินการสร้างโบสถ์อย่างได้เยอะพอสมควรแล้วล่ะนะญาติโยมก็โทรไปได้หรือญาติโยมฟังแล้วมีความคิดเห็นก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า สอง หนึ่ง แปด แปด หก เขาเป็นเบอร์ของลูกเณรเองนะหลังจากจบรายการโยมก็ลองโทรมาบอกว่าเสียงชัดไหมเป็นยังไงอยากให้ปรับปรุงอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็สิ่งใดดีแล้วก็จะรักษาความดีนั้นไว้ส่วนสิ่งใดไม่ดีโยมก็ช่วยให้กำลังใจกันได้อำลาพาจากกันไปก่อนญาติโยมมีความสุขกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร